สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DOBBY Center นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเจอกันในแบบฝึกหัดที่ 5.24 นะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้เนาะก็จะพูดกันถึงเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและก็รูปสี่เหลี่ยมคางหมีคางหมูนั่นเองนะครับโอเค เพราะฉะนั้นวิธีการทำไม่ยากขั้นตอนแรกขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือเลือกว่าจะเอา ปากกาเมจิกสีอะไรดีมาใช้ โอเค เอาสีอะไรดีอะสีน้ำเงินกับสีแดงแล้วกันเนาะ โอเค เริ่มกันเลยเนาะ พร้อมกันหรือยัง โอเค ตอนแรกต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไอตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเวลาหาพื้นที่มันหายังไง รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมันก็คือรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ข้างในเนาะเราก็จะเห็นว่ารูปตัวนี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นี่คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับแล้วอีกรูปหนึ่งล่ะไอ้เจ้าตัวสีฟ้าตัวนี้ เอาพี่ไหนเมื่อกี้พี่บอกพี่จะใช้ปากกาสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งรีบ ตัวนี้เป็นสีฟ้า ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ย หน้าตาเหมือนกันเลยนะเพียงแต่หมุน แล้วก็เอามาวางตรงนี้ หมุน เอามาวางตรงนี้ เห็นปะ มันคือรูปสี่เหลี่ยมรูปเดียวกันเลยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเดียวกันเลยเนาะเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่าการที่มันวางกันอย่างนี้มันจะทำให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ รูปสี่เหลี่ยมใหญ่เกิดขึ้นนะครับ นี่ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมใหญ่รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูประกบกันแล้วได้สี่เหลี่ยม ด้านขนาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้วิธีการหารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็แค่ เอามันมาแบ่งครึ่งถูกปะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะเอามันมาแบ่งครึ่งปุ๊บมันก็ได้คางหมูตัวนี้คางหมูแต่ละอันเนาะแต่ละอันก็จะเท่ากันอยู่แล้วเพราะเป็นรูปเดียวกันนะครับ โอเค ดังนั้นตรงนี้เราก็มาทำกันเลยนะครับก็เขียนว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เขาให้หาทั้งด้านขนานและคางหมูเนาะ เราก็จะเขียนไปเนาะว่าด้านขนานของเราคืออะไรเนี่ย ด้านขนาน A E F D เนาะ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นฐานซึ่งตัวนี้มันมี2กับ4เนาะ2กับ4รวมกันเนี่ยฐานข้างล่างเนี่ยเป็นฐาน2บวกกับ4ก็เป็น6เนาะ ก็เป็นพื้นที่ฐานคูณกับความสูงซึ่งสูงก็คือที่พุ่งออกไปจากฐานก็คือตัวนี้ก็คือ3ที่พุ่งออกไปนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็เอา6คูณ3ออกมาเป็น18ทีนี้ถามว่าพี่เอาแล้วรูปสี่เหลี่ยมคางหมูล่ะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือรูปเล็กๆใช่ปะเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าถ้าเอาคางหมู2รูปมาต่อกันก็จะได้ด้านขนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่หัก พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานออกครึ่งหนึ่งก็จะเท่ากับพื้นที่ของคางหมูเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ก็เขียนไว้ว่าพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม คางหมู ชื่ออะไรเดี๋ยว DCBA ใช่ปะ DCBA ก็จะเท่ากับ เอา18มาหาร2นะครับก็คือแบ่งครึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตัวนี้ก็จะออกมาเป็น9เนาะ แต่พื้นที่แน่นอนอย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ทุกครั้งมันต้องออกมาเป็นตารางเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตอบเป็นตรเอ้ยจริงๆตรติดกันเนาะ เอาไงเดีย ตร แล้วก็ซมเพราะว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรตรงนี้เนาะจะเห็นอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าตัวบนเป็นตรซมตัวล่างก็ต้องเป็นตรซมเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ไม่มีอะไรยากแล้วไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ มาต่อกันที่ข้อ2สำหรับข้อ2ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเราเห็น concept เมื่อกี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปพูดวิธี ถ้าเราพอจะเห็นหลักการแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปพูดวิธีเดิมๆซ้ำๆนะครับเราก็เขียนได้เลยว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่นะครับก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานถูกไหมก็คือสี่เหลี่ยมขอไข่ สี่เหลี่ยมขอไข่ก็คือ ซยชจ ซยชกระเชอใส่ชื่อยากๆจังวะ ซยชจ เท่ากับ พื้นที่ฐานก็คือฐานเป็นเท่าไหร่ครับ ฐานเป็นเท่าไหร่เอ่ย ฐานคืออันนี้ไงทั้งแถบเนี่ยฐาน ก็จะเป็น5บวก3เนาะ ก็คือ5บวก3มาเป็น8นะครับ แล้วก็คูณกับสูงก็คือส่วนที่โดไปจากฐานตัวนี้ก็โดขึ้นไป2นะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็จะกลายเป็นสูง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะออกมาเป็น 8 2 16 เนาะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นซมนะครับ อ่ะ มาดูพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูกันบ้าง นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม คางหมู ก็เอาตัวไหนสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ จริงๆรูปมันเป็นรูปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รูปที่ผมจะหยิบมาก็จะเป็น จชชซแล้วกันเนาะ จชชซ โดยที่จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเมื่อกี้หารด้วย2ก็คือ16แบ่งครึ่งก็คือ2ก็จะออกมาเป็น8นะครับ ตารางเซนติเมตร โอเคไหม ต่อมานะครับ ต่อมา เราก็จะมาดูข้อ3กัน สำหรับข้อ3ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าฐานก็คือตรงนี้แหละ เนี่ยยาวๆเนี่ย ฐาน ก็คือที่พำนักของสี่เหลี่ยมนะ ฐาน ซึ่งตอนนี้ก็จะออกมาเป็น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ S W X X V เนาะ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน S W หรือ W X V ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับพื้นที่ฐานก็คือ 6.5 บวกกับ 3.5 ก็ได้ 10 เนาะ ถ้าน้องๆบวกไม่เป็นเอา 6.5 วางไว้ บวกกับ 3.5 นะครับ เอา 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 เนาะ 6 บวก 1 เป็น 7 บวกอีก 3 เป็น 10 นะครับ ทศนิยมต้องเป็นยังไงกันนะ ต้องตรงกันเนาะสำหรับการบวกทศนิยมนะครับ ดังนั้นตอนนี้พื้นที่ฐานก็คือ 10 ละ เหลือแค่คูณอะไรครับ คูณความสูง ซึ่งความสูงเนี่ยก็คือส่วนที่โด่ไปจากฉาก เนี่ย โด่ขึ้นไปจากฐานเนาะ ซึ่งโด่ขึ้นไป 4 นะครับ ก็เขียนตรงนี้เป็นคูณ 4 ออกมาเป็น จริงๆต้องเขียนเท่ากับอะ เท่ากับ 40 ตาราง เซนติเมตร เพราะหน่วยเป็นสมเนาะ ต่อมาขาดพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เล็กๆ ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมู ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคอควายคือคางหมู ที่ชื่อว่า STUV นะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะ STUV คือรูปนี้เนาะ นี่รูปนี้ ใช้สีเปลืองมากเลยเนี่ยเอา ก็คือรูปนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของรูปใหญ่เนาะก็จะเอา40ก็คือรูปใหญ่มาหาร2ออกมาเป็น20นะครับตอนนี้ก็ตอบเป็น20ตรสมเนาะ ก็คือตารางเซนติเมตรนะครับ โอเค ง่ายปะ ง่ายจะตาย ง่ายจนจะตายแล้วพี่ <laughs> โอเคต่อมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เรารู้ว่าฐานคือ 4.5 เป็นฐาน และ ลืม และ ส่วนสูงก็คือส่วนที่โดดไปจากฐานตอนนี้ก็คือเป็นสูง วิธีการทำรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเราต้องเอารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมาหาร2นะครับก็คือต้องเอา ตัวนี้ บวกตัวนี้ใช่ปะ ถ้าเกิดเราต่อรูปไปอ่ะ ตัวนี้รูปไอ้เส้นเนี้ย 3.5 จะมาต่ออยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับและ 4.5 จะไปต่อหัวอยู่ตรงนั้น อยากให้เห็น concept มากเลย เดี๋ยวไปเป็นสัก 4.5 3.5 จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ 4.5 จะไปต่ออยู่ตรงนู้น นี้ก็จะกลายเป็น 4.5 แล้วมันก็จะเป็นยังไงกันพอดีตั้งฉากกันพอดีที่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น หน้าตาเนี่ย ก็จะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจริงๆแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแหละแต่ก็ต้องหาร2นะครับ วิธีการก็จะต้องคิดยังไงเนี่ย ก็เขียนว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม BCDE ถูกไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่นะ เศษ1ส่วน2คูณก็คือครึ่งหนึ่งของ ความสูงก็คือ3อันนี้เป็นความสูงนะ อันนี้เป็นสูตรนะครับเศษ1ส่วน2คูณกับความสูง แล้วคูณกับผลบวกด้านคู่ขนานนะครับก็จะเป็น ฐานทั้ง2ตัวนั่นแหละบวกกันนะครับฐานบวกฐาน เนาะ ซึ่งอันนี้ผมจะแบ่งเป็นฐานบนกับฐานล่างเนาะตัวนี้เป็นฐานบนละกัน กับฐานล่างนะครับก็จะ เหลือคูณกับเท่าไหร่นะ 3.5 บวก 4.5 พอเราจะมาคิดผลลัพธ์ เราก็ไปทดข้างนอกก็ได้ หรือจริงๆเนี่ยมันไม่พออย่างนี้เราก็ไปทดข้างนอกมาได้เลยนะที่จริงอ่ะ อันนี้ผมขออนุญาตทดนิดนึงเนาะก็ผมใช้สีเขียวทดละกันนะครับ ตอนนี้ 3.5 บวก 4.5 เอา 3.5 บวก 4.5 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 เนาะ แล้วก็3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 จุดต้องตรงกัน ก็จะเป็น 8.0 ก็คือ 8 นั่นแหละ ทีนี้เรายังเหลือเศษ1ส่วน2ที่คูณอยู่กับ 3 และคูณอยู่กับ 8 นี่แล้วเราก็ต้องใช้แม่เลขตัดนะครับ ก็ต้องใช้แม่ 2 ตัดกับ 8 เนาะ ก็ 2 1 2 2 4 8 เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็จะเหลือแค่3คูณ4ซึ่งก็จะออกมาเป็น 12ซึ่ง 12 ตัวนี้จะเป็น 12 อะไรครับ 12 ตรสมนะครับ เศษ1ส่วน2คูณ สูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน ซึ่งก็คือฐานบวกฐานนั่นแหละ ฐานบนบวกฐานล่างนะ จริงๆเขาก็จะพูดตัวเนี้ยว่าผลบวกด้านคู่ขนาน อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เราก็จะออกมาเป็นพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมจชชส ก็จะเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ ความสูงตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ ทำไมไม่บอกอ่ะ ไม่บอกก็ต้องวัดเนาะ แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าค่าจริงหรือเปล่า ตรงนี้ได้ค่าจริงนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ค่าจริงด้วยเนาะ เมื่อกี้ผมวัดตรงนี้ได้ 5.5 พอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะได้ 5.5 ด้วยเนาะ ไอ้ตรงนั้นตรงนี้ก็นะ ถ้าตรงนี้ได้ค่าจริง ตรงนี้ก็น่าจะได้ค่าจริงด้วยเนาะ โอเค ตรงนี้เป็น 4 นะครับ ซึ่ง 4 ตัวนี้คือความสูงเนาะ ก็คือโด่ขึ้นมาจากฐาน ฐานของเราเราก็เลือกเป็น 3 ตัวนี้ก็จะกลายเป็นฐาน ปึ๊บ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเป็นเศษ1ส่วน2คูณ สูงเท่าไหร่นะ สูง 4 แล้วก็คูณกับผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ 3.5 บวกกับ 2.5 เอ้ย 3.5 บวกกับ 5.5 นะครับ ซึ่งก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ เขาต้องมาทดกันนะครับ เอา 3.5 บวกกับ 5.5 ก่อน วิธีการคิดแบบลัดๆ คิดแบบง่ายๆนะครับ ก็เอา 3 บวก 5 ก่อนก็ได้นะครับ 3 บวก 5 เป็น 8 เป็น 8 นะ เอา 8 ไว้ในใจนะครับ 3 บวก 5 เป็น 8 เนาะ ทีนี้จุด5บวกจุด5ก็คือครึ่ง ครึ่งกับครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็น 1 เนาะ ครึ่งกับครึ่งก็จะกลายเป็น 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มี 8 แล้ว ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 9 ตัวนี้กลายเป็น 9 วิธีการต่อไปคือการตัดทอนก็เอา 2 1 2 2 2 4 ก็คือพูดง่ายๆตัดด้วยแม่ 2 ก็จะเหลือแค่1คูณ2คูณ9นะครับ ก็เอา2คูณ9มาเป็น 18 ป่ะ ก็ใส่เป็นตรมเนาะ เพราะหน่วยเป็นมนะครับ ตรงนี้ หน่วยเป็นเมตรนะ อ่ะ มาดูข้อถัดมา สำหรับข้อถัดมาก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็มีพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมชซชยนะครับ ชซชย เท่ากับ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ สองด้านนี้ขนานกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณกับความสูง ความสูงก็คือที่โดไปจากฐานเนาะ ก็คือโดไปแบบนี้ โดไป3 แล้วก็คูณกับผลบวกด้านคู่ขนานก็ที่ขนานกันก็จะมี 6.5 กับ 3.5 เนาะ อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ โอเค ตัวนี้ทีนี้เราก็มาคิดกันเนาะ ไม่ต้องไปทดข้างนอกแล้วเนาะ 6 กับ 3 เป็นเท่าไหร่นะ 6 แล้วก็ 7 8 9 ก็จะ 6 กับ 3 ก็จะกลายเป็น 9 ครึ่งกับครึ่งก็เป็น 1 เนาะ รวมกันก็จะกลายเป็น 9 บวก 1 ก็จะกลายเป็น 10 ตัวนี้ 10 ไปแล้ว ทีนี้ก็เอา 2 มาตัดกับ 10 เนาะ ก็ 2 1 2 2 5 10 ก็จะเหลือแค่ 1 คูณ 3 แล้วก็คูณ 5 นะครับ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย 3 คูณ 5 เป็น 15 เนาะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น 15 ตรว ตารางวา นั่นเองนะครับ เพราะหน่วยเป็นวาเนาะ ต่อมา มาดูข้อ 4 กันบ้างนะครับ สำหรับข้อ 4 ก็จริงๆแล้วเหมือนกันเลยอะรูปพื้นที่อะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม STWX นะครับ STWX ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐาน จริงๆเอาอันนี้บวกกันก่อนก็ได้ แล้วก็ไปคูณกับเศษ1ส่วน2แล้วก็คูณกับสูง เอาตัวไหนสลับกันก่อนก็ได้แต่ปกติเราก็จะชินกันใช้1ส่วน2แล้วก็คูณด้วยฐานเหรอหรือคูณสูง คูณสูงก่อนก็ได้ คูณสูง ก็คือ 2.8 เนาะ ก็คือมันต้องเป็นเศษ1ส่วน2คูณสูงเนาะแล้วก็คูณกับ ผลบวกฐานเอาฐานบวกฐานนะครับ ฐานบวกฐาน ซึ่งแน่นอนมันก็จะมีฐานบนกับฐานล่างเนาะ ในที่นี้เราก็จะมีฐานล่างเป็นตัวนี้ฐานบนเป็นตัวนี้ก็จะกลายเป็น3บวก7ซึ่งออกมาเป็น10อยู่แล้วแหละ ในวงเล็บอะตัวนี้เป็น10อยู่แล้ว แล้วเราก็แม่2มาตัดเนาะ2 1 2ถ้าตัด10เนี่ยมันจะคิดยากงั้นผมขอตัดกับ 2.8 ก็แล้วกันนะครับ2 1 2 2 1 2เอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วเอาไว้ตรง ตรงนี้แหละ2 1 2แล้วก็ใส่จุด2 4 8ก็จะกลายเป็นว่าก็จะเหลือแค่ 1.4 คูณกับ10ซึ่งก็ 1.4 คูณ10มันก็คือ เท่าไหร่ครับ ก็คือขยับจุดไปข้างหลัง1ครั้งถูกไหมผมเคยสอนไปหลายรอบแล้วเนาะขยับจุดไปข้างหลัง1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ออกมาก็จะต้องออกมาเป็น14ตาราง เมตรเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมามาดูข้อ5สำหรับข้อ5ก็ เหมือนกันอะผมทำจนเบื่อแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็คือเราเขียนคำว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ปทนบก็ได้อะปทนบ เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ก็เอาเศษ1ส่วน2คูณกับความสูงก็คือส่วนที่โดไปจากฐานก็จะเป็นตัวนี้ถูกไหม ก็เป็น4นะครับคูณ4เนาะ ทีนี้ต้องคูณกับผลบวกด้านคู่ขนานหรือว่าผลบวกของฐาน เราก็จะเห็นว่ามีฐานด้านเนี่ยมีฐานอยู่2ด้าน ก็จะกลายเป็น6บวก4ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาท้ายที่สุดแล้วเนี่ย6บวก4แน่นอนว่าออกมาเป็น10อยู่แล้วล่ะ พอตัวนี้ออกมาเป็น10ผมไม่อยากให้ทุกคนยุ่งกับมันนะเอา2ตัดกับ4ดีกว่า2 1 2 2 2 2 4 2 2 4เนาะ ที่เหลือก็จะเป็น2คูณ10ก็2คูณ10เป็น20อย่างที่เราเคยรู้กันนะครับก็จะออกมาเป็นตรวก็คือตรวเนาะ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายก็ ไม่มีอะไรยากแล้วแหละเพราะว่าเราก็รู้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EFGH ตัวนี้ก็คือ EFGH ถูกไหมครับ อ่ะก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับความสูง ความสูงก็คือส่วนที่โด่มาจากฐาน ก็คือตัวเจ้าไอ้เจ้าตัวนี้ ก็จะออกมาเป็น9นะครับคูณกับ9เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะต้องคูณกับ ผลบวกด้านคู่ขนาน ซึ่งก็จะมีตัวนี้ที่เป็น 6 กับตัวนี้ที่เป็น 12 ก็คือฐานบวกฐานนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอา 6 บวกกับ 12 ซึ่งแน่นอน 6 บวกกับ 12 มันออกมาเป็น 18 เนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็น 18 ทีนี้เราก็เอาแม่ 2 มาตัดกับ 18 เนาะ 2 1 2 2 9 18 ถูกไหม2 9 18 แล้วก็เหลือ 9 คูณ 9 9 9 81 ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 81 ตารางเมตรเนาะ ก็จะมีคำตอบประมาณนี้นะครับคำตอบประมาณนี้เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 5.24 นะครับ คิดเลขผิดเลขพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย